จะว่าไปแล้วถ้าพี่มีเงินพี่ก็ไม่ให้โมหรอก
ที่ผ่านมากูคงตาบอดสินะที่เอาคนอย่างมึงมาเป็นผัวคนรวยๆมีตั้งเยอะแต่กูดันไม่เอาไง
นี่โมเธอจะออกไปไหน
หนูจะออกไปเล่นไพ่กับเพื่อนกับข้าวเย็นอ่ะพี่ก็ทำกินเองแล้วกันนะ
โม นี่เธออย่าไปเล่นไพ่ได้ไหม เธอก็รู้ว่าฐานะบ้านเราอ่ะเป็นยังไง อีกอย่างตอนนี้ลูกเราก็จะเข้าโรงเรียนแล้วนะ
พี่ก็ดูเมียชาวบ้านเขาสิว่าเขาอยู่อย่างสุขสบายแค่ไหนแค่หนูออกไปเล่นไพ่แค่เนี้ยไม่ได้เลยหรือไง ดูสารรูปของพี่สิจนก็จนไม่เอาไหนไม่ได้เรื่อง
ใช่ ฉันมันไม่เอาไหนไม่ได้เรื่อง แต่หลายปีมานี้ที่ผมหาเช้ากินค่ำ แต่มันก็ไม่ทำให้คุณกับลูกต้องอดมื้อกินมื้อซะหน่อย
ก็แค่เงินที่หาเช้ากินข้ามในแต่ละวันน่ะ อย่าว่าแต่เสื้อผ้าแบรนด์เนมเลยทองสักเส้นอ่ะฉันก็ยังไม่ได้ใส่
เธอเคยดูตัวเองบ้างไหม อย่าว่าแต่กองเงินกองทองเลย มีเงินเท่าไหร่เธอก็เอาไปเล่นไพ่หมด พอเถอะผมไม่อยากทะเลาะกับคุณละ เออ แล้วเงิน 5,000 ที่อยู่บนเตียงอ่ะหายไปไหนละ
ฉันเอาไปเล่นไพ่หมดแล้ว
ฮะ คุณเอาไปเล่นไพ่ นั่นมันค่าเทอมของลูกนะ
จะเสียงดังอะไรกันนักกันหนาเนี่ยก็แค่เงิน 5,000 เดี๋ยวฉันไปเล่นไพ่กลับมาฉันก็หามาคืนเองแหละ
เรื่องมันถึงขนาดนี้แล้วคุณยังจะไปอยู่เหรอสรุปคุณยังจะใช้ชีวิตร่วมกับผมอยู่ไหม
ถ้าไปต่อไม่ได้ก็เลิกกันไปเลย
เออเลิกก็เลิก
ไม่รู้แหละยังไงถ้าเราเลิกกันอะบ้านหลังเนี้ยฉันก็มีสิทธิ์อยู่ครึ่งนึง
เอาตู้นั้นออกด้วยนะ
หง
เอาพี่ยงมาได้ไงเนี่ย
หง ตอนนี้พี่เตรียมตัวจะเข้าไปทำงานในเมือง อยากให้เองอ่ะช่วยไปบอกแม่ให้หน่อย ว่าช่วยดูแลลูกของพี่ให้หน่อย
พี่ยง เรื่องนี้ พี่น่าจะไปบอกกับแม่เองนะ
หง พี่ไม่กล้าไปสู้หน้าแม่อ่ะ พี่ไม่อยากให้แม่ต้องเสียใจอ่ะ
กูว่าแล้วมึงต้องอยู่ที่นี่ สมบัติของบ้านหลังนั้นอ่ะกูต้องได้ครึ่งหนึ่ง บ้านเก่าๆหลังนั้นอ่ะกูไม่เอาหรอกนะ อ๋อ อีกอย่างอ่ะมึงต้องให้เงินกู500,000
โมก็รู้อยู่แก่ใจว่าพี่มีเงินหรือว่าไม่มีเงิน จะว่าไปแล้วถ้าพี่มีเงินพี่ก็ไม่ให้โมหรอก
ที่ผ่านมากูคงตาบอดสินะที่เอาคนอย่างมึงมาเป็นผัวคนรวยๆมีตั้งเยอะแต่กูดันไม่เอาไง วันๆอ่ะทำแต่ไร่ทำแต่นามึงเคยทำอย่างอื่นอีกไหม
พี่โม พี่เป็นพี่สะใภ้ผมนะ หลายปีมานี้ ถึงแม้ว่าพี่ชายผมไม่ได้หาตังค์ได้เยอะแยะ แต่พี่ชายผมก็ไม่เคยที่จะหยุดงานสักวัน แล้วอีกอย่าง พี่เอาแต่มองคนว่ามีตังค์ แล้วพี่เคยดูตัวเองบ้างไหม ว่าเคยช่วยพี่ชายอะไรผมบ้าง
นี่หงที่แกพูดออกมาแกใช้สมองมากหรือเปล่าหลายปีที่ผ่านมาฉันอยู่กับพี่ชายแกอ่ะมีวันไหนไหมที่ฉันจะอยู่อย่างสุขสบายอ่ะ
พี่สะใภ้แต่ว่าคนสองคนที่อยู่ด้วยกันก็เพราะความรักไม่ใช่หรอ
โอ๊ยพลอยถ้าวันนี้ฉันไม่ได้ตังค์นะยังไงฉันก็จะไม่ออกจากบ้านหลังนี้
เธอมาขอตังค์ใช่ไหม เงินในเนี้ยมีอยู่100,000 บาท เธอเอาไปเลย ได้แล้ว ออกจากบ้านฉันไป ไปเดี๋ยวนี้เลย ฉันไม่อยากมีลูกสะใภ้ใจดำอำมหิตอย่างเธออีกต่อไปแล้ว
แม่
แม่ แม่ครับแม่
ที่เมื่อก่อนอะของเงินเมื่อไหร่บอกไม่มีไม่มีที่อย่างเงี้ยให้อย่างไวเลยนะ
แม่ครับแม่ครับแม่ แม่ แม่ แม่ครับ แม่ครับ ขอโทษนะครับแม่ ที่ผมต้องทำให้แม่ต้องเสียทั้งหน้าเสียทั้งเงิน เรื่องเงินอ่ะเดี๋ยวผมจะรีบหามาคืนให้แม่นะครับ
ลูกก็รู้แก่ใจว่าลูกมีความสุขหรือไม่มีความสุข แต่ถ้าลูกอยากจะไปทำงาน กรุงเทพหรือในเมือง ไม่ต้องห่วงแม่จะเลี้ยงหลานให้ ไม่ต้องห่วง ไปทำงานดีๆนะลูก
พี่หยง ถ้าพี่ไปทำงานอ่ะ ตั้งใจทำงานดีๆนะพี่ ส่วนลูกอ่ะ พวกเราจะเป็นคนดูแลให้เอง ไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่หยง รองเท้าที่พี่ใส่ประจำมันใส่สบายหรือไม่สบาย พี่ก็รู้อยู่แก่ใจ ต่อไป ไม่ได้ไปสนใจใครนะ ตั้งใจทำงานนะพี่ ไม่ต้องเป็นห่วง
ขอบคุณมากนะครับแม่ ขอบคุณนะหง ขอบคุณนะน้องสะใภ้ที่เข้าใจพี่
พี่ยังไงเราก็ครอบครัวเดียวกันนะ ไม่ว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ยังมีครอบครัวให้กำลังใจอยู่เสมอนะพี่ ไปเราไปกินข้าวกันเถอะ